บ่ใช่ปะความ
โอ้สวัสดีครับ
อันที่ว่าเลขนี่
วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ วันนี้มาซ่ากันไก่หน่อย เชียงไฮ้นะครับโอ้โหพอนะครับนี่ดีนะครับเนอะปุ๊กเป็นยวงเลย
ลวง โอ้ ไปหาหมอมาแล้ว
เนาะโอ้ สุดยอดนะครับ
อันนี้ใส่ไหนนี่ใส่แล้วนี่
นี่เป็นเครื่องใน
ตัวเลยสนี่บ่อันนี้ก่อนเนาะ
เอาแบบง่ายๆนะครับตอนนี้เขาอยู่ไก่ บ้านไก่จอง ทีมงานโฮกำลังจะ
อุปกรณ์อย่างก็ได้กับมาเนาะ
ซอย ครับเอาเตี๋ยวที่มีนะครับ
เพี้ยหัวดีเพี้ยหัวดี
ไหนโอ้นี่นะครับเพียงหัวดี โอ้
เพี้ยหัวบดีเนาะมา
โห
น้ำจะได้เอามา
เหมาะขนาดเลย
หัวกินเลยนี่มองมัว
นะ ข้างในโอ้เสียดายกินเหล้าได้เนาะ โอ้นะครับโอเคนะครับเราจะ
มันเป็นไข้หวัดไงหนู
ไอ้วัดหนู
ไข้หวัดหนู
จีนนะครับแดงแดงครับออกจากเขียงมาเดียวเนี่ยออกจาก โรงฆ่าเนาะ นี่ครับกินซ่า
จิตหลังดูเกาบับก็สวัสดอันเตยวะนะ
เสียงฝาจงกันดัง
โอ้เต้ยเนี่ย
<laughs> แบบนี้นะอยู่ไก่นะครับวันนี้
บักเต้ยนั่นต้มเหมาะ
อยากกินข้าวนะครับดึกละ นี่เขาซ่าดึกนะครับ
ตีสองบ่ได้
<laughs> ตีสองได้เนาะ ไอ้ได้เดี๋ยวอยู่ตรงปุ่น มาเข้าไปร่วมชมรมคุณย่า
ครับครับผมเดี๋ยวอนาคต
เนาะ
โอ้
ป่าจะไปเข้าชมรมนะครับเมียนาย <laughs> นะครับ เมนูพิเศษนะครับสุดยอดแต่ อันนี้บนห้องอย่างก็นี่
ซา
ไม่ใช่อันเนี้ย
ซอยซา นี่อย่างมันหย่อมันก็
หย่อกะ
ผักขี้ริ้ว
ว่าใครเรียวปุ่นเนาะ
ถ้าคะน้านี่ไปคืนเป็นคืนเนาะ นี่เนาะคะน้านี่เนาะ
นี่ไข่นากะ ตาราง
อืม
โอ้นี่เราเขียงรูปนี่ละ
อันนี้เอาย่าหลังรถนะครับเอาแบบง่ายๆไก่บ้านไก่จอง
คะน้าไปไหนคะน้า
เขาถึงสอบเนี่ยหลังรถ
นี่เนาะพี่หนูละพี่หนูละ เนี่ย
โอ้อันนี้เหนียวเนาะ
รถชอบในรถ
ชอบในรถหรือว่าชอบนอกรถ
ชอบในรถ
อ๋อ
เอานะครับ
อันนี้ตับนะครับอันนี้ตับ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 
สุดยอดสุดยอด
เออ
กับยาฆ่าเชื้อเหมาะขนาด
อันนั้นฮดเนี่ยบ่
ย้อนยาฆ่าเชื้อนี่
เอาคอลีนฮดเนี่ยบ่
หมายเข้าหมายไข้ต้มเดียวนะครับ หลายวันละอดเอา
อันนี้ไอ้อย่าง
อดเปรี้ยวไว้กินหวาน
อันนี้คืออะไร
โอ้นี่หมะแคนนะครับ
ผมบ่มึน
อันนี้มะแขวน
ใส่หมะแคนด้วย
มาเข้าเห็นละ
พักก็มี
เอามีดไหม
ลาบเหนือบ่ได้ใส่มะแขวนเนี่ยมันแบบกินบะล้ำ
แต่
มันแบบ
เป็นเลือดนะครับขนาด
ขนาดซอยเครื่องใน
เลือดสดๆนะครับมันได้ผสมน้ำ
หมื่นนั่นเนาะ
ให้เต็มใจอันนี้อันเดียวนะครับนี่ โอ้พอใกล้ๆครับ
มันเขียงเนาะ
ดี
มันจะเขียงนี่
แม่นะครับ
เอามาเป็นปุ๊กนั่นนะครับ มันจะเอามาเป็นเองอย่างก็เป็นขวด
เออ
เอามาเป็นปุ๊ก
โอ้โหผมริ้วนี่เนาะ
ครับ
โอเคนะครับเราจะซอยกันไปเรื่อยๆคอยติดตามนะครับ
เดี๋ยวเอากระขวดกะทิแดงไว้เนี่ย
ไฟเขียง อันนี้เขียงจำเป็นกันนี่ไอ้ <laughs> อย่างเนาะอยู่ในป่าในดอยหรือนี่กันเนาะ นะครับ กำลังซอยตับนะครับ
มาเร็วรถเป็ดนี่ ปลาที่จะเยอะนะ
ต้องเป็นก้อนหนึ่งอย่าง
สอง พอหรอใส่หมดนี่กันไม่หักอ่ะเหลือ
เลือดหมดนะครับเลือดในโครง
มีดนี่มันเคยคุ้ม
ไฟนี่อยู่ดีนะ ไฟอย่างน้อย
จงซอยตับ
เอาหม้อนี่ก้นนี่กะ
ลายปุ๊หมด
ลุกกะ
ยัน กับนี่มาอีเอาแก๊สกระป๋อง ในสูตรใส่ตู้มาด้วย
เออเนาะ แก๊สบ้านผมก็มีปลาเลอในกล่องอ่ะในแก๊สนั่นน่ะ
แก๊สขวด
ก็ที่เขาเรียกที่ไอ้เครื่องดูดฝุ่นมากับไปเที่ยง เครื่องดูดฝุ่นน่ะก็มี
ขนาดส้าดึกๆ
สูตรใส่ตัวอันหนึ่งไง
อันนี้เขามาทำหน้าที่อยู่ในเมือง
มาแล้ว
อยู่บน
เป็นความจำเป็น
ห้องทุกการนะเนาะ
ป่าบอกมืดลงไประวังหัวไปมือป่าเนอะ จีนสดๆ
เป็นแล้วนี่
ไอ้ยามัน
ผมหนาฮะ
มีมือว่ะล่างนี่
กินละเอียดว่ะ เอาใจไงน้อยว่ะ
เนี่ยใจ
เออนักกานักกาตีนใหญ่ๆกองเชียร์นักเลยนี่นะครับ บรรยากาศกันไก่ เอากินข้าวหิวข้าวนะครับดึกละ
แต่กินสักทีนี่
มึงก็แหละจุเลยกะจุเลยกะคนที่สามห้องจุ
โอ้นะ
เออ
เออกะเครื่องใน
เนาะ เครื่องในก็อิ่มแล้วเนี่ย
ลาห้องบอกแปลงที่แต่กะ
ฮะโซะในฮะนะกะ พริกลาบมาแล้วกะ
น้ำพริกลาบไปไหนตบน้ำเพี้ยก็ได้รู้
เออเนี่ยจุจุ
จุ
โอ้ คนบอกว่ากงยิงกลางก้มถูก
หมดผม
ถ้ากินเครื่องใน กินโลเก้าละปอ
เกี่ยวมาฝรั่งเนี่ย
กะ กงยิงกลางก้มถูก
จง ต้องเอายังเก้า
เนี่ยน้ำจิ้มมาก่อน
ยังไปต้องซอยใส่นะเขียของนะ
ไหน
เอาว่าแบบคณะนี่เอานั่น
คณะเลย
น้ำเอาละ
นี่เหนียวด้วย
เอ้ย
เออเนี่ย เอาอย่างงัดๆนั่นแหละ
หมดผมจันปรุงอัน
เนี่ย
หมดผม
กานิด
เออเนี่ย
นั่น
เออเอากระเพกอะเอาหนาๆไปกันใส่เนื้อไง
ครับนี่ใส่
เดี๋ยวขั้ว
เออน้ำเอา
ป้า
นี่พูดนี่
ขอขวดกะทิแดงเนาะ
เที่ยวใส่กันนี่เขาทิ้งแล้วมันอย่าง
อ๋อใส่ดีไว้กะ
ดีปุ๊บเลยกันเนี่ยเนาะ นี่เปรี้ยวหัวดี
เออเลยว่าเอาไว้บ้านป่าเรียก
เอาจุ๊บปุ๊กกับ
เอาใส่มดนี่พอจะกินได้นะ
นี่เอากระล่างดีๆกับ
โอ้บ่ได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 ้
อันนี้ต้องยกความดีขึ้นเนี่ยนะ
เออเกี่ยวอะ เกี่ยวเกี่ยว
เป็นแมงกี่
นี่เขาจะไปคั่วไหน เดี๋ยวมันติดก่อน เดี๋ยวก่อน
เอาละ ถามมาคั่วละ ยุ่งกันนะ
หลังต้องแก๊สปิกนิกมาเลย
เนาะ ปิกนิกหน่อยมาตวย
ต้องแก๊สปิกนิกที่มาตวย
อู้กันไว้ก่อนนี่
ถูกเดี๋ยวไปกัน ซ้ำ
โอ้
ประกาศห้ามแล้วนะ
คนเวียดคนนี้
ปั๊บ ประชุมเองก็
ควันไฟ
ควันไฟนะ เพราะทรัพยากร
เอาต้องใส่พี่ เอาใส่ดีเอา
เตรียมจุละ นี่จุละ
ดีขึ้น
ครับ ปิ๊กด่วนเลยโว้ย ว่า ครับ ครับ นี่ เพี่ เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็น
ทรัพยากรเกี่ยวกับหมอกควันพอดี
ปาดให้หน่อยนี่
เอาคีบไม้ยุ่งเลย มันตีแล้วนะ
เพี้ยกับเพี้ยหัวดีนะ มันปาดนี่นะ
เปียก ซองก็ปลามาตวยกะ ผ่านหัวไปมือ หลุดไปตวย
แต่ว่า โอ้ย เราแสดงว่าโอเคแล้ว
โอ้ นี่ครับ
แน่นี่
โอ้ สะสมแล้วกะ
นี่พริกพะเยานะครับ โฆษณาพริกพะเยาออกทางยูทูบ
ลาบพะเยาก็ขึ้นจื่อ นี่นะครับ ใส่เพี้ยหัวดีนี่เนาะ ก็ว่าดีคุณครับ คุณ
ขายดีเพี้ย
เฮ้ย ตัวนี้นะเนาะ
ถ้าจะลวกทางไหนอะ สตาร์ทรถสักกำ ถึงเลย เอาหม้อน้ำ
ดูดน้ำหม้อน้ำออก
ดูดน้ำหม้อน้ำ
ลวกข้างใน ว่าจังหวะสตาร์ทรถ เอาดูดน้ำหม้อน้ำออก
โยม โยม
ว่า
ผมหันเสือมันกิน มันกำจะลวกลูก
เสืออยู่หน้ามาไฟ
เนาะ เสืออยู่หน้ามาไฟ
เสียดายเครื่องใน
ใส่ยักษ์ ใส่ยักษ์
ใส่ยักษ์เนาะ
ฮะ เพี้ย ใส่กะ
แม่นนั่นเนี่ย
เพี้ยหัวดี
น้ำกระป๋องนี่ น้ำ
อันนี้มืดไปหน่อยนะครับ เอาบรรยากาศ คนบ้านนอกบ้านนา เอาตังในเวียง
ไปลุยน้ำพุเลย
รู้จักไผ
ตัวเหลือนี่มันไฟไม่ช่วย นี่
ลงกัน อ๋อ ซอยบอกแห้ง
ครับ ให้หมดดี
ผมเบิ่งนี่ครับ โอ้
มีไหนอะเนาะ
เป็นงาน
บ้านให้แต่เศร้าๆ ก็เอาเครื่องในก่อนมา
เนาะ สดดิ้นดึกๆ อยู่จิ้นนะ
ว่า
เนาะ
คนเนี้ย
เอากะ คนเนี้ยดิ้นไง
ปลามีคู่ปีนี่มาแล้ว มาเอาอันนี้
ฮะ โอเคกะ มาช่วย กันนี่เนอะ เลือดเต็มรถเลย แวะจับเขา
เพี้ยหัวดี จง ปัด ปัด เพี้ยหัวดี
เดี๋ยวเขาจะอิจฉาชุดนี้มันนะ
เนาะ
อิจฉาแล้วเขาจะโบ๊ะตุย
โบ๊ะตุยยุ่งเนอะ
พวกเขาเตะหลัง
เอ้ย มันคิดได้ยังไง
โอ้ นี่นะครับ เพี้ยหัวดี
41 นี่นะ
อันผมเขาก็รุ่น เต้ารุ่น 37 อัน 46 รวมกันเป็น 10
เออ ต่อกันแล้วกะ
ตัว 37 เออ
โอ้โห เหมาะบด จุ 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 ตี๋นใหญ่ๆ ใส่สักหน้อยนะครับ
ขอแหมสักคดเด้อ ขอโจ้ที่นะ
ดี เขายังบ่ใส่เลยดีนะ
ลองใส่ย่างเขาละ
โจ้ โจ้ นี่ไง
เอาใส่
บบ บบ
เออ น้ำลายปุ๊
น้องอ่างอ่ะ ยังนะ เอายังนะ หัวเจียว หัวเจียว ข้าวหัวเจียวครับ
ไหนมันเค็ม ซอยจิ้นเหรอ ซอยน้ำฝาง
เค็มอีกครับ
คนไหนผมมาแจก
มันจะเคี่ยวกัน
ไม่ใช่ มันเอ๊ะไง
เครื่องในเหนียว
พอซอยน้ำฝางแล้วมันจะบางไง
ซอยจิ้นเลย ซอยแหม
จะบาง
นะ
ครับ โอเค
เนี่ยซอย
ซอยน้ำฝางมันจะบาง
จะซอยเป็นแนวนั้นมันจะเหนียว
เหนียว
เนี่ยครับ
เดี๋ยวจะติด
วิธีซอยจิ้น ระดับปรมาจารย์แล้วนะครับ อยู่นี่ ส้าจิ้น
ส้าจิ้น ซอย
แซ่บดี
ซอยฝางจิ้นน่ะ
โชว์ฝีมือนะ
เออ โอ้ นี่ใส่เห็นน้อยว่าไอ้คนว่า
นี่ นี่
ครับ
อันดี ดีนั่นเอา
เนี่ยต้องการเลือดพอดี
ก่อนจะปรุงนี่ อันเอาใส่กับเนื้อกัน
โอ้
แจ่แล้วครับ แจ่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวดีแจ่เนื้อก่อน
เล่นละ
ในมือกับมีดนะ ฮอกอนี่นะ
เอามาใส่เลย มันออก
บ่เคยเล่นนะ ชุดนี้มีตึงปืนตึงมีด
ออกแล้วก็คน
โอ้
ใส่ละ ใส่ละ ใส่ขนาดไหนไปท่าน
ใส่
โอ้ นี่ครับ นี่ของแท้
แล้วมันจะ
แจ่ให้มันนักครับ ฝานัก
คนออกก่อน ตามประมาณ แล้วแต่จะประมาณ
อ๋อ เนื้อมันขัน
อ๋อ เนื้อมันขัน
ขัน เต็มยัน อ๋อ มันจะขัน เอาหมดนี่ ไม่ใช่ป๋า น้อยเดียว หลายคนก็ เอาแล้วนะครับ สุดยอดฝีมือละ ยอดฝีมือจากคนละ
เปียกเลย มันตึ๊บเลย มันอยู่นี่ หมอออก
นี่ได้ล่างนี่นะ ซอยแหมเนาะ หอมนี่มันได้
ขมหรือว่ามันนะเนาะ เพี้ยหัวดีตึงดีใส่นี่หมด ลายปุ๊บ น้ำลายปุ๊บ
ตี้หนูอยู่ดีๆ นั่นแหละ คันน้ำหัว
สุดยอด สุดยอด
ถ้าบ่ได้ใส่เพี้ยมันบ่จะหวาน เขาจะหวานซ่านะ
เอ้ย
ต้องซ่า
เอ้ย สองรอบ ทีมงาน ทีมงาน
ผมว่านิ่มแล้ว
คนหล่อทั้งนั้น
ครับ
ไก่บ้าน
ไหนมาท่าหลังผมนะ
ตามดึง ดึง ดึง ดึงเหรอ
ใครนะ เออ ไปแช่กัน
เออ
โอ้ เดี๋ยวไปตุ้ยกินเชียงรุ่งเลย มันนี่กัน พวกเข้าเวรวันหนึ่งนะ
ฮะ ต้องไปเชียงรุ่ง
จะจิ้มละ จิ้มละ
ไปสั่งไง
เฮ้ย
ขนาดสั่งไง
โอ้ ถ้าไปเชียงรุ่งนะ เดี๋ยว
แต่
สุดยอด
โอ้ มันไปครับ
ปู๊น ไปกรุงเทพฯ
ผมติ้ว
แต่
มันไปกรุงเทพฯ
ส้าดึก ส้าดึก ส้าดึก
ปล่อยบ้านได้ว่ะ
ฮะ ภาษา
ต้นหอมผักชีนะครับ โอ้ย เป็นละ
นี่อันนั่นเนาะ
ผักไผ่เปิ้นว่าใส่ก็ได้ว่ะ มันส้มว่ะ ได้เหรอ
เออ แต่ เออ แม่น
นี่หันก่อ
เปิดกับ
ถึงว่ามาแล้วเนาะ มักแต๊มักว่าแล้วคนนี้
ลายใดลายนั้นนะ
บอกว่านี่มือซอยฟี่
ซอยฟี่แหละ
ลากไปลากขาคอยลู่ไปอยู่สุดนั่นหมด
อันนี้มือซอยฟี่เก่า ขี้ฟี่เก่า มันซอยละเอียดหน่อยๆ
ยังมาแดงไปนึงนะ
เฮ้ย จะใครแดงได้
ธรรมดา นี่ขนาดจบเกษตรอ่ะ จบเกษตร
จบเกษตรมา เดี๋ยวนี้ซอยจะไคร้เหลวเลย
เอาเหล็กแดไปซ่อนไหนอะ เอาเหล็กไคร้หูมาหื้อผมน่ะ ด่าขำหน้าผมกับว่า
แต่เขียนตี้มันโปอีอยู่นะ ถ้าฝนเริ่มเนาะ
สุดยอดเนาะ
มันจื่อหยังก็
หัวลูกตอก ตอยามน่ะมาใส่
หิวข้าวนะครับ เนี่ย ส้าดึกกันนะครับ
บัว นั่นน่ะ เดี๋ยวโทรบอก
คือมันเละๆ หน่อย
มากินมือไผ
แน่นอนเลย
ครับ
เอา
ฮะ โอเคยัง
ครับ
โอเค
เออ ได้เลย มันคงจะเป็น
เอาละครับ โอ้โห เราจะไปเปิดพิสดารกันนะครับ ส้าดึก ส้าดึก ส้าดึก
งาม งาม
แซ่บอะ
โอ้ นี่ครับ ก็คือปรมาจารย์รุ่นเพ่นะครับ รุ่นเก่า
ลุยเลย
เรื่องลาบเรื่องลู่สู้บ่ถอยนะครับ
ขยำ
เรื่องอย่างเงี้ยเหรอ อันนั้นบ่เอา
เรื่องถี่เรื่องถอย ถอย เรื่องถอย ถอยบ่สู้ เอาป๋า ขยำเลยครับ ตรงนี้
นี่เด้อ นี่เด้อ
เออ นี่กะ
พูด พูด พูด
เข้ากันดีเนาะ
โอ้ ไปเที่ยงอ่ะ
พริกหมดหรือยัง
ฮะ
พริกหมดยัง ใส่มันสัก
มีอยู่ครับ มีอยู่
เอาใส่มา
เฮ้ย กูแกะ เฮ้ย
ฮะ
โจ๊ก โจ๊ก
บ่เผ็ด
หน่อย เอาใส่อะ
เออ ใส่ด้วยกัน
เออ พอเผ็ด ใส่ถุง
ใส่ถุงเลย
ใส่ถุง ใส่ถุง ใส่ถุง
เหลียวอย่างนี้
นี่เครื่องมันได้
โอ้ เผ็ด เผ็ด เผ็ด
มันบ่เผ็ดอะ
หลายคนหลายตี๋นหลายมือนะ
ใส่ เอาพริกใส่
ครับ วันนี้เอาบรรยากาศการทำงาน กินข้าวตอนดึกมาฝาก ข้าว
โอ้ เผ็ดก็
เอา พอละ โอ้โห ถ้ามันเผ็ดเดี๋ยวดีตัดไปแหม
มีมันก็
มีไหนดี มี
อะไร เอามา มา มาหน่อย ใส่หน่อยอะ โอ้ ดีอะ
นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ ส้าดึกนี่
ฮะ มีไหนดี ใส่มันสักปากอะ เหมาะก่อ
ผมแล้วนะ
เหมาะ
นี่ว่าเป๋นเก๊ากิ๋นไตเครื่องใน ป๋าจงเขาเลย นะ
ใจ้ หื้อจงจิมอี้แน่ว่าขมแล้วนะ เนี่ย จงมันกิ๋นเกยไปหยังป้าหยังขมห้องนะ
กิ๋นกับเครื่องในอะ
เออ
จงมาเป๋นเก๊า
เออ
นี่จัดเกลือแล้วกัน
สุดยอด สุดยอด
มันเลยอ่ะ
โอ้ นี่นะครับ วันนี้ก็เอาบรรยากาศ
บรรยากาศ
ส้าดึกมาฝากนะครับ เออ นกกองนะมัน
งานมา
เด็ก
แค่นะ
ครับ นี่นะครับ นี่ชีวิตคนบ้านนอกครับ ก็เอาสูตรส้าดึกของทีมงานมาฝากเน้อครับ เออ ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตาม ที่เข้ามาคอมเมนต์ครับ คลิปหน้าค่อยปะกันใหม่ ก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม
พี่